สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมจะมาปรีวิวเกมที่อาร์เซนอลนั้นจะต้องบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก FA คัพในค่ำคืนนี้เที่ยงคืน สิบ นาทีครับเรามาดูว่าทำไมถึงไม่เตะเที่ยงคืนตรงนะฮะ เราจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ ก็มาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะถูกส่งลงสนามในเกมนัดนี้ครับฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็จะมาดูรายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะถูกลงสนามในเกมนัดนี้ครับเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านครับผม Nottingham Forest น่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้ฮาวาร์ดเซนเตอร์สองคนครับเฟอร์นันเดสจากคู่คุกขวาแบ็กแบ็กซ้ายริชาร์ดสันมิดฟิลด์ตรงกลางสนามครับคาฟูจากคู่ทางการ์เนอร์แนวรุกสามคนครับ ชิสเคอร์มาเกล คาวาโยโรลี่และศูนย์หน้าตัวเป้าใช้เดวิดครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมมาระบบ สาม ห้า สอง ครับผมเซนเตอร์สามคนครับแชมเบอร์โฮลดิ้งมารี วิงแบ็กฝั่งขวาซัวเรสฝั่งซ้ายโนโนตาวาเลสมิดฟิลด์ตรงกลางสนามสามคนครับเอมิลสมิธโลโลคองกาปาติโน แล้วก็กองหน้าตัวเป้าสองคนครับเอ็ดดี้เอ็นเกเทียจากคู่ทางบาโลกันครับเมื่อมาดูนักเตะที่มีการบาดเจ็บของทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมทีมเยือนก็มีนักเตะที่ต้องรอเช็คความฟิตสองคนครับก็คือทางคาร์ลอมแชมเบอร์ก็เซเลกโซเลสกาเบรียลกวาเยสด้านนี้โดนแบนนะครับส่วนนักเตะที่ติดทีมชาติมีสี่คนครับมีโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ปีแอร์บริกโอบามายองโทมัสปาเตและก็นิโคลัสเปเป้ครับเมื่อมาดูสถิติจากการพบกันทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นพบกันมาสามครั้งครับผมอาร์เซนอลชนะสองนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะหนึ่งครับแล้วทีนี้นะครับเราจะมาดูสกอร์ที่เกิดขึ้นสามเกมหลังสุดครับนัดแรกครับวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันสิบหกอาร์เซนอลบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ต่อมาครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมแต่ก็แพ้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนใบแดงด้วยนะฮะนัดล่าสุดครับในปีสองพันสิบเก้าอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายครับผมสำหรับอาร์เซนอลที่ต้องบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เราจะต้องไปเจอกับทางแรงกดดันของแฟนบอลเราเจ้าบ้านครับผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะครับทางเว็บไซต์ WhoScored ได้มีการคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลนะครับจะบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับผลสกอร์ดังกล่าวคิดว่าอาร์เซนอลนั้นจะบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับเที่ยงคืนสิบนาทีครับผม